สิ่งที่ผมจะนำเสนอ ให้กับท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ได้ฟังต่อจากนี้ไปนะครับประมาณสักสิบนาทีเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมจะพูดจากประสบการณ์ ที่ผมอยู่ใน สภามหาลัย นะครับ พูดจากประสบการณ์ของการเป็น <coughs> ผู้บริหาร พูดจากประสบการณ์ของการเป็น นักวิชาการนะครับ แล้วก็อีกหลายๆนักนะครับ ในเรื่องของสภามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ถ้าท่านดูบทบาทหน้าที่หรืออำนาจ ของสภามหาวิทยาลัยเนี่ย ไม่มีอำนาจอะไรนะครับ ผมใช้คำว่ามันเป็นอำนาจอำนวยการนะครับไม่ใช่อำนาจบริหาร แต่สภามหาวิทยาลัยเนี่ย เป็น องค์กรสูงสุดในการบริหารสถาบันอุดมศึกษาทุกแห่ง นะครับ อำนาจบริหารจริงๆนั้นอยู่ที่ฝ่ายบริหาร สภานั้นนะครับมีหน้าที่อย่างดีที่สุดหรือแบบ มากที่สุดก็คือว่าตรวจสอบกำกับติดตาม การทำงานของของฝ่ายบริหารเท่านั้นนะครับอาจจะให้คำแนะนำ เสนอแนะ ที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการกำหนดนโยบายนะครับหรือเป็นผู้กำหนดทิศทางความเป็นมาเป็นไปของของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นอำนาจบริหารที่จะไปปฏิบัติสั่งการใครเนี่ยสภาไม่มีอำนาจอย่างนั้นนะครับสภาไม่ใช่ ผู้บังคับบัญชาของท่านอธิการบดีนะครับไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของทุกคนในมหาลัยแห่งนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคือเป็นสิ่งที่ผมนะครับในฐานะที่อยู่ในสภามหาลัยมา ประมาณหกปีนะครับถ้าจะนับอายุงานของสภาเนี่ย ผมจะเป็นอันดับที่สองรองจากท่านอธิการบดีนะครับที่อยู่ในสภานานที่สุดนะผมจะเป็นคนที่สอง นะครับ ในเรื่องของ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในทุกวันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่ง ที่ผมมองเห็นนะครับแล้วก็นึกถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่นะครับของ ทั้งฝ่ายบริหารและก็ของทั้งสภามหาลัยเองเนี่ยนะครับ มันยังไม่มีอะไรที่ที่เชื่อมติดกันหรือเชื่อมต่อกันอย่างแท้จริงนะครับ ในความคิดของผมเนี่ยนะครับที่ผมเขียนเอาไว้ในในเอกสารที่ผมนำเสนอกับท่านทั้งหลายนะครับที่เข้ามาฟังณวันนี้แล้วก็จะแจกในวันต่อๆไปนี้ว่า สภามหาลัยเนี่ยนะครับมันมัน มันไม่ใช่ที่เราจะมาต่อรองผลประโยชน์กัน นะครับ มันน่าจะเป็นสถานที่ ที่เรามาร่วมกันนะครับในการนำพามหาวิทยาลัยไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับที่เราต้องการ ผมมองเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับมหาลัยแห่งนี้ก็คือว่า ข้าราชการมันจะหมดไปนะครับในช่วงประมาณสิบห้าปีต่อจากนี้ คำถามก็คือว่า ถ้าผู้ที่เข้ามาทดแทนพนักงานทดทดแทนข้าราชการเหล่านั้นเนี่ย ยังไม่มีความรู้สึกมั่นคงในในตัวเองนะครับ ท่านไม่ต้องไปคิดถึงประสิทธิผลของงานที่มันจะเกิดขึ้นกับมหาลัยแห่งนี้นะครับไม่มีทางเป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรสภามหาลัยถึงจะผลักดันนะครับ ให้ฝ่ายบริหารเนี่ย ตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้นะครับ สภามหาลัยลงไปทำอะไรเองไม่ได้นะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของสภามหาลัยที่จะไปทำอย่างนั้นนะครับ อีกประการหนึ่งที่ผมอยากจะจะแสดงให้ท่านได้เห็นถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ในสภามหาลัยเนี่ยนะครับถ้าสภาสมมติถ้าสภาจะสั่งผู้บริหาร ถามว่าสั่งได้ไหม สั่งตรงๆไม่ได้ แต่จะสั่งได้โดยการออกข้อบังคับระเบียบประกาศนะครับสั่งให้ผู้บริหารทำตามเงื่อนไขต่างๆที่สภากำหนดนะครับตามที่สภากำหนด ผมอยู่ในสภามาในตำแหน่งหนึ่งคือเป็นผู้แทนผู้บริหาร นะครับอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นเลขานุการสภามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าผมเสนอตัวมาให้ท่านเลือก เป็นตัวแทนคณาจารย์หมายเลขหนึ่ง นั่นคือผมมีความตั้งใจที่จะทำอะไรให้กับมหาลัยแห่งนี้ ในตำแหน่งนี้นะครับอาจจะเป็นตำแหน่งที่สุดท้ายของผมเพราะว่าผมอีกสามปีเกษียณ อีกสี่ปีเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะจบบทบาทตรงนั้นพอดีนะครับ บางอย่างที่ผมมองเห็นนะครับก็คือว่า ไอ้ปัญหาเรื่องข้อบังคับเนี่ย ผมขออนุญาตคุยนิดหนึ่งนะครับ เอ่อข้อบังคับก็ดีระเบียบก็ดีประกาศก็ดีนะครับ ที่ใช้ในในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เดือนธันวาคม ทุกฉบับผ่านมือผมทั้งสิ้น ทุกฉบับผ่านการพิจารณาของผมทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้น ผมย่อมรู้ดีว่าอะไรมันคืออะไร นะครับจะแก้ตรงไหนจะไขตรงไหน เพื่อให้มันมันทะลุออกไปสู่เป้าหมาย ของมหาวิทยาลัยนี้ให้ได้นะครับ ข้อบังคับพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้เนี่ย ประเด็นที่ผมถามตัวเองตลอดเวลาก็คือว่าไอ้สองห้าสี่แปดนะครับ มันบกพร่องตรงไหนมันพลาดตรงไหน ทำไมต้องไปออกไอ้สองห้าห้าสามมาแล้วเป็นข้อบังคับที่มีปัญหาที่สุดผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นในความตั้งใจของผมเนี่ยผมมองว่า อย่างน้อยที่สุดถ้าจะให้พนักงานเขามีขวัญกำลังใจนะครับ ในการทำงานให้กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย มันต้องทำให้ ระบบ ทุกอย่างกฎเกณฑ์ทุกอย่างตอบสนองการทำงานของพนักงานเหล่านั้นให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าฝ่ายบริหารต้องการอะไร ออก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 มาแต่ผู้ปฏิบัติ มีปัญหานะครับมันก็คงไม่ไม่สามารถจะทำให้เกิดประสิทธิผลของงานที่จะตอบ ความต้องการขององค์กรได้ที่ผมยกตัวอย่างไปในกรณีของ นักกีฬาวิ่งวิ่งกระโดดค้ำถ่อเนี่ยนะครับ ฝ่ายบริหารเนี่ยต้องการให้พนักงานทำงาน ถูกไหมครับอันนี้ไม่ไม่ผิดอะไรนะครับเป็นสิ่งถูกต้อง แต่ว่า ฝ่ายบริหารเนี่ยไม่เคยสร้างขวัญกำลังใจ ให้เกิดกับพนักงาน เพราะฉะนั้นไอ้นักกีฬาค้ำถ่อเนี่ยเมื่อมันไม่มีถ่อเนี่ย มันจะไปกระโดดค้ำถ่อได้อย่างไรถูกไหมครับให้ตะเกียบไปนี่ว่าเป็นถ่อมันก็กระโดดไม่ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับในขณะนี้เพราะฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะทำให้พนักงานซึ่งจะเป็นบุคคลส่วนใหญ่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในอีกสิบปีข้างหน้านะครับในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย มีความมั่นคงในการทำงาน สภามหาวิทยาลัยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าไม่ใช่ฝ่ายบริหารไม่สามารถจะสั่งการอะไรได้ชัดเจนนัก ประสิทธิภาพ นะฮะศักยภาพของฝ่ายบริหารเท่านั้นนะที่จะเป็นตัวพาองค์กรแห่งนี้ไปสู่เป้าหมาย สภามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ มีหน้าที่คอยกำกับควบคุมทิศทางการขับเคลื่อนของผู้บริหาร ผมใช้คำว่า ถ้าเราเปรียบ ผู้บริหารเหมือนกับม้า สภามหาวิทยาลัยเหมือนกับจ็อกกี้ นะจ็อกกี้เนี่ยมีหน้าที่ควบคุมให้ม้าวิ่งไปในทิศทางที่ต้องการ ถ้าจ็อกกี้ได้ม้าดีจ็อกกี้จะไม่เหนื่อย ในการควบคุมม้า ใช่ไหม ถ้าได้ม้าแกลบ จ็อกกี้เหนื่อยหน่อย ที่จะพาม้าไปอย่างเป้าหมาย ถ้าได้ม้าก้านกล้วย ตัวใครตัวมันนะครับ สภามหาลัยจะเหนื่อยในการขับเคลื่อนองค์กร ไปสู่เป้าหมายได้นะครับนี่คือสิ่งที่ที่ผมคิดอยู่จากประสบการณ์ที่ผมอยู่ในสภานะครับเป็นฝ่ายบริหาร ท่านอาจารย์สมบูรณ์ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนิดหนึ่ง ท่านมีนักคิดนักเขียน นักบัญชี ในสภามหาวิทยาลัยนั้น นักอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีนักวิชาการนะครับ อยู่ในตัวคนคนนั้นที่จะเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัย เพราะว่า สภามหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีเรื่องวิชาการเข้ามาเป็นงานหลัก นะฮะเป็นงานหลักงานหนึ่งนอกจากงานบริหารบุคคล นะเพราะฉะนั้นต้องมีนักวิชาการขาดไปหนึ่งใช่ไหมครับ ผมขอแถมตรงนั้น มีหลายท่านถามผมว่า อยู่ฝ่ายไหน พวกใคร ผมก็บอกเขาว่าจริงๆเนี่ยผมไม่มีพวกนะครับทุกคนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้คือพวกผมทั้งนั้น ผมทำงานให้ท่านทุกคนได้เป็นอย่างดีครับเบอร์หนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ผู้รับชมมีคำถามไหมคะ ค่ะ ถ้า ค่ะ ทั้งชมทั้งฟังค่ะ เพราะดูลีลาที่เร้าใจอะค่ะ <laughs>